เอาชามมาเร็ว อ้าวไปเอาชามมาสิ ไปเอามานู่นไปเอามา ไปเอาชามมา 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 เออ วาง วางดีๆวางดีๆวางดีๆเลย วางชามดีๆ ใจเย็นๆ อืมวางดีๆวางดีๆสิ วางดีๆวางดีๆวางดีๆ วางดีๆก่อนวางดีๆก่อน เออ โอเค พอพอใจเย็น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 